สวัสดีครับ เมื่อเร็วๆนี้เหอเจียจิ้งหรือจันเจ้าก็ได้โพสต์คลิปวิดีโอของตัวเองกำลังทำบาร์บีคิวกลางแจ้งในบัญชีแอปโต้อินส่วนตัวพร้อมแคปชั่นว่าเปิดแผงแล้วนะครับ โดยตัวเขาก็ดำเนินการเองตั้งแต่นำเนื้อมาเสียบไม้ไปจนถึงลงเตาย่าง ท่าทางดูแล้วชำนาญและก็ดูสนิทสนมกับผู้คนอย่างมาก ทำให้เป็นที่สนใจของชาวเน็ตมากมายนะครับ ในภาพเหอเจียจิ้งก็สวมเสื้อกล้ามสีดำและแว่นตาขอบสีดำ ดูสุภาพอ่อนโยนมาก ผิวสีเข้มออกแดงบนร่างกาย ทำให้เห็นรูปร่างที่แข็งแกร่งของเขานะครับ ฝีมือการย่างบาร์บีคิวก็ไม่เป็นสองรองใคร เขาพลิกไม้บาร์บีคิวไปมาอย่างเป็นกันเอง แล้วก็สักพักก็หยิบขึ้นมาดูว่าสุกหรือยัง พอเห็นว่าสุกแล้วก็นำมาให้ดูหน้ากล้องด้วยสีหน้าที่ขี้เล่นขี้เล่นสุดๆเลยนะครับ ในบรรดาชาวเน็ตก็จึงพุ่งตัวเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันทันทีนะครับ โดยบอกว่าจันเจ้าย่างบาร์บีคิว เหอเจียจิ้งยังดูเป็นหนุ่มๆอยู่เลย และแต่งตัวมีสไตล์มาก ยิ่งใส่แว่นแล้วดูไม่เหมือนคนอายุ หกสิบ เลยสักนิด แล้วก็มีชาวเน็ตบางส่วนก็กล่าวทีเล่นทีจริงว่า เหอเจียจิ้งตั้งแผงขายบาร์บีคิวในชีวิตจริงของเขา แต่อย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วว่าเหอเจียจิ้งนั้นเป็นเจ้าของธุรกิจผลิตภัณฑ์อาหาร คลิปวิดีโอนี้ก็ถ่ายทำในโรงงานของเขานะครับ ซึ่งอาจก็จะเป็นการโปรโมทโรงงานของเขาเองซะมากกว่านั่นเองนะครับ เหอเจียจิ้งก็เป็นนักแสดงชายชาวฮ่องกงวัย หกสิบสอง ปีนะครับ ก็มีชื่อเสียงเป็นที่นิยมของชาวไทย จากบทบาทองครักษ์วังหลวงจันเจ้า ในละครโทรทัศน์ชุดเป่าบุญจิ้นของไต้หวันนั่นเองนะครับ ซึ่งเขาก็ได้ประสบความสำเร็จสูงสุดจากบทนี้ และขณะที่ละครชุดนี้มาออกอากาศครั้งแรกทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสาม เมื่อปี พอศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ก็ทำให้เขามีโอกาสมาแสดงคอนเสิร์ตในประเทศไทยอีกด้วยนะครับ และก็บันทึกเทปให้สัมภาษณ์ในรายการทีวีของไทย รวมถึงการถ่ายทำภาพยนตร์โฆษณาขนมขบเคี้ยวทางสถานีโทรทัศน์ในประเทศไทย เมื่อปี พอศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด อีกด้วยนะครับ ต่อมาเหอเจียจิ้งนักแสดงผู้มากความสามารถผู้นี้ก็ค่อยๆมีชื่อเสียงในประเทศจีน และก็มีผลงานการแสดงมาเรื่อยๆนะครับ อีกทั้งยังลงทุนก่อตั้งโรงงานอุตสาหกรรมอาหารของตนเองในเมืองฮุ่ยโจว มณฑลกวางตุ้ง มูลค่ากว่าร้อยล้านหยวนเลยทีเดียว โดยเน้นผลิตอาหารเพื่อสุขภาพเป็นหลักนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ กับจั่นเจาแมวหลวงกับธุรกิจของเขา